รอบที่สามน่าจะรอด ดูครูนะ เอาแขนล็อกไว้ยิบเห็นไหม ล็อกก็อย่าให้มันขยับ เพื่อให้มันโหลดน้ำหนัก ถ้าเธอยกศอกมันจะหนักแขนนะ นี่คือนี่คือลักไก่อยู่เห็นไหม แล้วโน้มไปข้างหน้า ให้เอาตัวเนี่ยศอกไปโดนเข่า อย่างนี้มันจะหงายหลัง โน้มไปข้างหน้าหน่อย น่าจะได้เอาลองดู ขาก้น ขาก้น หายเหนื่อยยัง ยี่สิบกิโลอ่ะมา เซตที่สาม อากาศเย็นไม่น่าเหนื่อยนะเนี่ย ถือขึ้นมา เซตเมื่อกี้ก็ยี่สิบ แต่เซตแรกเล่นสิบสี่ เอาล็อกศอกขึ้นมา เอ๊บ ชิดลำตัวก่อนนิ่งๆ ไหวนะ ท่าที่หนึ่งไม่ต้องเขย่งปลายเท้า เริ่ม หนึ่ง ลงหายใจเข้า ขึ้นออก สอง สาม ไปเรื่อยๆ สี่ ครูว่ารอด ห้า ไป ลงหายใจเข้า ขึ้นออก หก เจ็ด เก่งมาก แปด น่าดูเหนื่อยแต่ไหว เก้า มา สิบ สิบเอ็ด ครับ สิบสอง หายใจเข้า หายใจออก สิบสาม สิบสี่ ดี ถ้าลงต่ำๆจะโดนก้น สิบห้า กดลงไป สิบหก อีฟทำได้มา สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยังไงดี ยี่สิบ ถือไว้ก่อน ไม่ต้องพัก หายใจ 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 ขาไม่เมื่อย เมื่อยแขนซะงั้น หายใจ เหมือนเราแบกน้ำหนักอยู่ ยี่สิบ โล เขย่งปลายเท้าให้ครูดู เริ่ม หนึ่ง ดี ฝึก balance หน่อย สอง สาม เกร็งน่องไป เอ๊บ หายใจเข้า ขึ้นออก สี่ เขย่งปลายเท้า ห้า เอาให้จบ เดี๋ยวพักละ หก มา เจ็ด หายใจเข้า หายใจออก แปด ยิบทำได้ไป เก้า ตัวตรงๆ เดี๋ยวล้ม อ่ะ สิบ สิบเอ็ด ครับ มา สิบสอง เป็นไง ขาก็เมื่อย แขนก็เมื่อย สิบสาม ล็อกศอกไว้ สิบสี่ เห็นไหม ศอกจะลอยมาหน้าละ สิบห้า อีกห้าครั้งไหว มา สามครั้ง หนึ่ง สอง อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ พักสองนาที โอ้โห ยี่สิบโล เอาเรื่องเหมือนกัน เคเบิล โอ้โห เป็นไง อ่ะ อีฟดูครู แบมือ คราวนี้มันจะไม่เมื่อยแขนละ แต่มันจะต้านๆนิดนึง ดึงมาข้างหลัง มันจะหนัก เพราะฉะนั้น balance เธอต้องดี balance เธอไม่ดี เธอพุ่งไปหน้าเลย เธอต้องยืนดีๆ ขาชิด นะครับ ขากว้าง ย่อ ขาชิดยืน มันจะล้ม เพราะฉะนั้นขาชิดก็ย่อ จะง่ายขึ้น ไม่ใช่ยากขึ้นดู หนึ่งแค่นี้ปั๊มๆไป สองกดก้นลงต้นขา สามเมื่อยเมื่อยขาไม่ไหวยืนแป๊บหนึ่งแล้วไปต่อเอายี่สิบ มีสองท่าเอาท่าที่หนึ่งไปก่อน อ่ะลองดู ไหวไหม เพิ่งมาหมดแรงก็เหรอแบมือ คุณต้องเล่นหนักนิดนึงเธอจะได้ balance โอเคช้าๆ ขากว้างก็ย่อ ขาชิดก็ย่ออ่ะยืนทรงตัวให้ได้ อ่ะลองเล่นให้คุณดูป่ะ <coughs> กระโดดเอ๊บ หนึ่ง <coughs> สองไปหลังหน่อย หาสมดุลสามเธอทำได้ ไป สี่สมดุลอยู่ไหนเอ๊บ ห้าห้า อย่ากระโดดเยอะนิดเดียว หกต่ำๆวะ เจ็ด ตันต้านิดนึงแปด แปดเป็นไง อ่ะง่ายลงนิดนึง ถอยหลัง ยิ่งเบายิ่งยากมันไม่ต้านไง เท่าไหร่ละแปดละมั้งไปเอ๊บ ย่อ เก้า <coughs> สิบ ดีขึ้นสิบเอ็ดเอาให้จบค่ะ สิบสองเดี๋ยวเหลือท่าเดียว ฮึบ สิบสามก้นต่ำๆสิบสี่ไหนบอกเหนื่อยได้ ยิบมา สิบห้าไป สิบหก สู้หน่อยเร็ว <coughs> สิบเจ็ดครูช่วยอยู่ สิบแปดสองครั้งเอง สองครั้งเอง อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหขาไม่ค่อยใช้ใช่ไหมเนี่ย ปกติขาเธอเด่นนะ เป็นไง เป็นไง พักแล้วก็มาเล่นหน้าแขนอีกท่าหนึ่ง ไม่ต้องพักนาน สองท่านับเป็นหนึ่งเซต น่าจะ cardio บ้างนะทำไม ดูขาเปี้ยๆนะ วิ่งอยู่ใช่ไหมได้เดินอยู่ใช่ไหม เดินอยู่บ้าง อามาไม่ต้องพักนานยืนขึ้นมา ยืนขนานกันขากว้างเลยอ้าขายืนตรงนี้ใกล้ๆเสาเลย แบมือให้ครูดู เชิดอกขึ้นตรงๆล็อกศอกไม่ต้องขยับพับแขนอย่างเดียวยี่สิบ หนึ่งลงแต่ขา สองลงแต่ขาหายใจเข้าขึ้นออกสามไป เล่นเอง สี่ ห้าค่ะ ไหว หก สิบสี่โล เจ็ด ปกติแขนอิฟเด่น แปด เก้า สิบ สีหน้าไม่ค่อยดีนะ สิบเอ็ด ซีดๆนะ ต้องเติมแก้มเปล่า สิบสอง หายใจ สิบสาม สิบสี่ จะครบละ จะครบละ สิบห้า คุณไม่ต้องช่วยมั้ง ห้าครั้ง หนึ่ง สอง มา สาม เอาให้หมด สี่ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เอาพักสองนาทีค่ะ เก่งมาก โอ้โห ไม่เจอกัน สิบวัน ทำไมครูต้องเล่นหนูหนักขนาดนี้ ครูก็ได้อยู่นะ